รถมันเยอะนะคะ
ครับ
ขออภัยพี่น้องเด้อน้ำหนักรถมันหลาย
สวัสดีครับ นี่รถแห่รถนำรถขบวนหลวงพ่อน้อยก็เป็นป้ายแดงครับวันปีนี้
เรามีที่ให้วันพระ เรือชมรม แดน กระจาย แม่สำเนียงต้องเป๊ะเลย ต้องอาย ความ
ครับเราก็
ว่าต้องอยากพอสีดา อยากสิพวกเลยใจยา สุรพลสาวมา
วันนี้พาเดินตามรถแห่ครับ
พอว่าล่ะโอเคค่ะเราจะ
เข้ามาอยู่ข้างในครับ แน่นแน่นแน่นขนาด มาแล้วหาที่ยืนได้แล้ว มาดูบรรยากาศคนครับ งานบุญใหญ่ครับ บุญกฐินวัดสะพานคู่นี่ครับโสธรนิมิตร ทุกปีครับบุญใหญ่ หลังจากสองปีแล้วไม่ได้จัดมาจัดปีนี้ดูครับพี่น้อง เออ เอฟซีทุกท่านครับ นี่ครับนี่เขาเรียกบุญใหญ่ครับ คนเยอะจริงๆครับ นี่เฮ็ดนี่ก็เป็น อยู่กับรถหลวงพ่อน้อยครับ นี่ครับหลวงพ่อ ระวังนะครับ
ระวังระวังนะครับระวังกันเด้อระวังระวัง
นี่ครับนี่ครับ รถเข้ามา โอ้ดูคนครับดู พาไปดู ดูครับนี่ แน่นขนาดจริงๆครับแน่นนี่ครับบุญใหญ่ วัดสะพานคู่ ตามรถแห่ไม่ถึงครับตามไม่ทัน ก็ได้ไปแห่ที่วัดนั่นแหละครับ ไปดูคนครับดูยังไม่หมดนะครับ ข้างหลังนี่เยอะ เอารถแห่น่าจะเข้าไปถึงนู่นเลยที่วัด โอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ